ครับสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการนะฮะซ่อมเบาะนะครับ ไฟฟ้าเลื่อนไม่ได้นะครับ นะฮะก็เดิมที่ลูกค้าเบาะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ นี่ปรับเอนได้ปกติ ครับเลื่อนหน้า ถอยหลังนะครับ ยกขึ้นนะครับ ใช้งานได้ปกติโอเคครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับ หรือมีปัญหาในเรื่องของเบาะไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไม่ได้ปรับเดินหน้าเดินหลังไม่ได้นะครับ ยกขึ้นยกลงไม่ได้ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับ สาขาบายพาสสามสิบหกติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ติดต่อคนเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
But I keep on falling. But I keep on falling. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see.
ลูกค้านำรถ Mitsubishi Pajero นะครับมาดำเนินการแก้ไขในเรื่องของเบาะไฟฟ้าปรับไม่ได้นะครับ ปรับเอนไม่ได้ ปรับยกขึ้นลงไม่ได้นะครับ ปรับกระดกไม่ได้นะครับ ก็นะครับลองปรับชุดเอนนะครับ มีเสียงมอเตอร์นะครับอืดๆแต่ว่าเบาะไม่ปรับนะครับ ยกขึ้นลงไม่ได้ นะครับ ตัว สวิตช์ on เรียบร้อยนะครับ ก็ยังปรับไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวให้ทีมงานช่างเด่นโมดิฟายระยองแก้ไขนะครับดำเนินการได้เลย